เพราะคิดแบบนี้จึงมีปัญหาการเงิน เคยเป็นไหมคะที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจในการจ่ายเงิน บางทีเห็นค่าใช้จ่ายก็รู้สึกเครียด กลุ้มกังวล โอ้โห อะไรนักหนา มีแต่รายจ่ายไม่มีรายรับ หรือรายรับก็เข้ามาน้อยนิดไม่ทันกับรายจ่ายเรามีความเครียดกังวลไปก่อนแล้วค่ะ ถ้าคุณเคยเป็นนะคะ การได้มาเรียนรู้จากตัวเองจะทำให้เรารู้ว่าทุกครั้งเวลาที่เราจับจ่ายใช้สอย เราคิดอะไร และเมื่อเราคิดแบบไหนคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็เป็นไปตามที่เราคิด เช่นเราคิดว่ากลัวเงินไม่พอใช้ กลัวเงินไม่พอจ่ายใช้เรื่องนี้ไปแล้วก็จะไม่มีเงินเข้ามา ไอ้สิ่งที่เราคิดทั้งหมดนะคะ มันกำลังจะกลายเป็นจริง เหมือนเราเนี่ยพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าเลยว่าเราอยากเจออะไร ต่อจากนี้ค่ะ ถ้าเราได้ปรับความคิดของเราให้เป็นความคิดที่เป็นสิ่งที่เราอยากจะได้มาจริงๆ เราจะเห็นเลยค่ะว่าผลลัพธ์จากความคิดครั้งนี้ จะทำให้สถานการณ์การเงินของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้กับชีวิตนะคะ และได้ผลยังไง มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ด้วยนะคะ